ยินดีต้อนรับนะครับคนดูเข้าสู่อารีนาในเกมตัดสินประเทศไทยกับเมียนมาอย่ากระพริบตาเด็ดขาดเพราะเกมนี้มันศึกแห่งศักดิ์ศรี เมียนมา winner all Thailand winner เกมนี้รู้กันเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับหัวใจเข้ามา ธงลาวธงไทยธงเมียนมาอยู่ประเทศอะไรธงไทยอย่าไปยอมโอ้ยธงเมียนมาเยอะเกินเอ้าธงไทยอยู่ไหนธงไทยแล้วถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยกับเกมที่สามเมียนมากับประเทศไทยครับ โหนี่ครับใครคนไทยธงไทยนะอยากเห็นอยากเห็นหน้าไลท์ธงไทยสู้กับธงเมียนมาเมียนมา ธงธงเออเมียนมามาเมียนมาเออไทยแลนด์ เออ โอ้โหแม่มันจริงๆเว้ยวันนี้เว้ยแม่มันจะมันขนาดนี้นะกองเชียร์นี่ถ้าอยู่ในสนามนะอยู่งานออฟไลน์นะแล้วไทยกับเมียนมาเจอกันเนี่ยจะมันอยู่นะคนละฝั่งเลยนะอ่ะมาดูกันครับในเกมนี้ครับในการเจอกันในฝั่งของเมียนมาเรื่องของประเทศไทยในเกมตัดสินครับเกมสุดท้ายและท้ายสุดตรงนี้นะครับวัดกันที่ศักดิ์ศรีเลยครับในฝั่งของเมียนมาครับ line up มีนั่งชินแคนเฟลครับมีนั่งคีคีจากไอซีจอสครับ สิบเค แล้วก็โซโล่จากเรื่อง วี พี เอ เขาท้ายเป็นด้านกัปตันของเมียนมาส่วนในฝั่งของประเทศไทยนะครับทีมงานของประเทศไทยครับก็จะมีนั่งของโอเคซุครับเลสเบลเบตกิฟแล้วก็มีน้องเทเลอร์ครับทีมงานจากสุปฏิปันโนนะครับหรือ เอส เอ็น พี ทีมงานของประเทศไทย เอส เอ็น พี มาสี่คนคนท้ายเป็นอาร์ดอนเอ็กนาตี้ครับจาก จี เอฟ ซี ครับนี่คือผู้เล่นของประเทศไทยตอนนี้เมียนมาเองก็พร้อมที่จะชนเหมือนกันครับเมียนมาเลือกแบนเป็นมอสโคมทิ้งออกไปพร้อมกับโรเจอร์ครับส่วนประเทศไทยครับแบนเป็นฮาริสกับตัวอย่างโนแลนครับ โอ้โหน่าไลฟ์วันนี้นะฝากติดตามผลงานของน้องๆด้วยนะครับฝากติดตามตี้ของน้องๆที่เข้ามาเล่นด้วยนะยังไงก็ฝากด้วยนะทีมงานจาก เอส เอ็น พี แล้วก็ จี เอฟ ซี ส่วนเมียนมาก็ ไอ ซี เมียนมากับ สิบเค แล้วก็ วี พี อี เมียนมานะครับตอนนี้มาดูกันครับว่าจะมาอะไรครับโอ้โหหน้าไลฟ์ธงไทยธงเมียนมาไทยแลนด์โอ้โหแบบผมเห็นธงแล้วผมเห็นธงเมียนมากับธงไทยแล้วนึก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 แบบกองเชียร์กำลังแบบไทยแลนด์ไทยแลนด์ไอ้ฝั่งเมียนมาก็เมียนมาเมียนมาแล้วนี่มันเกมที่มันหลายคนก็รออยู่แล้วนะครับสำหรับอารีนาไทยแลนด์กับเมียนมาเนี่ยมันมันเดือดแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วถ้ามันมีนะเออเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เรามาสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันนะตอนนี้ห้าร้อยสี่สิบเก้าคนดูใครที่ยังไม่แชร์ฝากแชร์ด้วยแล้วดูในฝั่งของเมียนมากันหน่อยครับเมียนมาเลือกมาเป็นทางด้านแองเจล่าครับโลมิงตัวได้เปรียบมาก่อนเลยครับส่วนประเทศไทยครับเลือกเปิดมาเป็นฟอร์ลินครับ roam ชน roam sup ชน sup พร้อมกับ offlane อย่างตัวอย่างอัลลอดเนี่ย โอ้อาร์ลอดเอามาเล่นครับแต่ว่าเมียนมายังมีหลุดอีกเยอะครับตัวอย่างเฟดลินครับกับบาลาครับยังหลุดอยู่ครับ จะเอาอะไรมาเล่นกับแองเจล่าครับแล้วมาพร้อมกับเฟดลินครับมาเล่น combo กับแองเจล่าและดาบตึงด้วยครับดาบคาลีตัดทิ้งเลยครับอู้ไม่ให้ประเทศไทยได้เล่นคาลีเจาะเฟดลินครับแต่ยังเหลือคลอสอยู่ครับในฝั่งของประเทศไทยจะเอาฮีโร่ตัวไหนมายิงสู้กับคาลีครับเพราะเท่าที่เห็นอยู่ตรงนี้มีคลอสครับที่เล่นกับตัวอย่างเฟดลินได้ครับ ดับมาเป็นเมลิซ่าครับเอาเอามาเป็นเมลิซ่าก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ครับเพราะ late game ก็ตีไวตีแรงครับและอย่างหนึงก็คือเฟดลินหรือตัวที่จะเข้าถึงนักยิงเนี่ยเข้ายากครับเพราะมีโกเวครับ ultimate skill ของเมลิซ่าเนี่ยสามารถผลักนะครับผู้เล่นที่จะเข้าหาเมลิซ่าได้ก็มาดูกันว่า late game ที่เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนี่ยอย่างด้านของเมลิซ่าจะมาสู้กับคารีได้ไหมส่วนในฝั่งของเมียนมาก็บราดังเนี่ย offlane ครับบราดังน่าจะเอามาชนกับตัวอย่างอาร์ลอตแต่ดูจากการ draft ฮีโร่มาเนี่ยบราดังคงไม่น่าจะใช่ choice เท่าไหร่ครับอาจจะเอามาเป็น damage ต้นอย่างปากิโต้ครับแล้ว confirm มาเป็นปากิโต้ด้วยครับในเกมนี้ของเมียนมาตัวสุดท้าย mage เลนกลางแล้วเปลี่ยนเป็นหยินครับเมียนมาครับเอาหยินมาเล่น offlane ครับ อู้ถ้าแบบนี้เนี่ยคืออาจจะเอามาขังครับตัวอย่างฟอร์ลินเนี่ยแล้วก็มีสองแบบคือเอามาเล่นกับฟอร์ลินกับการหยิบหยินมาเพื่อตัดไม่ให้ในฝั่งประเทศไทยเนี่ยหยิบหยินมา jungle ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าหยินเนี่ยเป็นตัวที่แก้แองเจล่าได้ครับนี่ครับแล้วดูครับเลือกมาเป็นหยินพร้อมกับวาเลนติน่าครับได้มีการ counter attack กันแน่นอนครับและตัวสุดท้ายเป็นคาลีดในฝั่งของประเทศไทยตอนนี้ draft ฮีโร่กันเอาเรื่องเลยครับเกมนี้ครับขอคนละหนึ่งหัวใจใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยใครเชียร์เมียนมา เมียนมา fighting ชิดเดเมียนมาชิดเดชิดเดเมียนมาชิดเดชิดเดชิดเดเมงกะลาบาเมียนมาเมงกะลาบานะส่วนประเทศไทยก็สวัสดีครับ I love you เมียนมา I love you Thailand แล้วก็สวัสดีคนไทยด้วยนะครับแม่วันนี้ประเทศไทยกับเมียนมาอยู่หน้าไลฟ์กันสนุกมากนะครับดูกันแบบเป็นกีฬาอย่าทะเลาะกัน I love you respect ซึ่งกันและกันนะครับ respect เมียนมา respect Thailand นะครับและเกมนี้คือ Final Round แล้วนะครับมาตัดสินกันว่าประเทศไทยกับเมียนมาใครจะตึงกว่ากันในวันนี้ครับใน Arena of the Day ครับผม DrMarkZ ทำหน้าที่ผู้บรรยายวันนี้พร้อมลุยพร้อมมันพร้อมสุดกันในเกมนี้ใส่ให้สุดและหยุดที่ไลท์ระเบิด <laughs> เอ้า let's go ครับตัดเข้าสู่หน้า
Toplan!
สนามของ Arena of the Day ใน
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
เกมตัดสินครับในการเจอกันระหว่างด้าน ของเมียนมาและประเทศไทยมาแล้ว
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
เรามาดู line up ในฝั่งของประเทศไทยแล้วก็เมียนมากันหน่อยครับเมียนมาครับหยิบคาลีครับไปชนเลนกับทางด้านของเมลิซ่าครับส่วนในป่าเนี่ยในป่าก็จะมีโอริจิน่าครับเลนกลางครับพร้อมกับ jungle อย่างเฟดลินครับหยินครับ offlane ในฝั่งของเมียนมาส่วนในฝั่งประเทศไทยครับฮายาบูสะ jungle ครับพร้อมกับฟอร์ลินครับตรงกลางเป็นอาร์ลอตโลมมิ่งอ้อขออภัยครับเป็นเอ้าอาร์ลอตเลนกลางครับแล้วก็ด้านล่างเป็นคาลี offlane ในฝั่งประเทศไทยครับ offlane นี่หยินเจอกับคาลีครับแล้วมาพร้อมทันทีครับตรงนี้มีแองเจล่าครับเข้าไป stun ใส่ครับเทเลอร์ครับจากซูรินิวสองหนึ่งครับปอฮิวทำงานคาลีจะไปเหวียงใส่แล้ว flicker โยกลงไปได้โดนทักทายแบบหนักหน่วงเลยครับเจ็บหนักพอสมควรครับคาลีของประเทศไทยครับ
Özür dilerim.
ฟอรินเกมนี้ต้องมาดูว่าฟอรินจะ roam ได้ตึงขนาดไหนโอ้ยอาร์ลอดไปกลางจากเล็บเบอร์เบดครับ เอาละด้านล่างไปโดนอะไรครับโจ๊ก อี อาร์ จาก สิบ เค ครับ โดนเทเลอร์ไปเวียงครับดีเซิร์ตทอร์นาโดครับของคาลีครับแล้วเข้าไปครับเลิฟเฟฟอัดทันทีครับแล้วคาลีบอกดีเซิร์ตทอร์นาโดทีเดียวได้ไหมคาลีเราไม่ไหวครับแล้วเป็น first blood ของฮายาบุซาครับ โอ้โหอาร์ดรอนเอ็กซ์นัตตี้ครับฮายาบุซากดชาโดอัดใส่ผู้เล่นของเมียนมามาก่อนเลยครับหนึ่ง kill ครับแล้วได้มาสอง kill ด้วยครับตรงกลางอาร์ลอดเล่นกับวาเลนติน่าส่วนด้านบนครับเป็นเข้าไปคอใส่แอปไรเตอร์ฟาดมาเช็คบินเก็บตะอย่างฟองฟอร์ลินออกไป โอ้เสียฟอร์ลินเนี่ยเกมนี้ครับ โดนเฟดลินเข้าไปครับแหมเฟดลินฟอร์ลินนะหายากดชาโดครับแล้วดูครับชาโดสับเลยครับน่าจะเสียหยินอย่างต่อเนื่องเลนล่างฮายาบุสะพุ่งจัดครับใครก็ได้มาหยุดฮายาทีครับในฝั่งของเมียนมาครับ wave ชนกันอยู่ครับเลสเวลเบดครับ กัปตันนะ กิวเคลียร์คลิปในเลนกลางครับเบรฟเวฟของแองเจล่าครับฟลอริน standby มี skill ultimate ยังบลูมครับฟลอรินก็ standby ได้ตลอดครับคือต่อให้นะครับอยู่ที่ไหน ultimate skill ของฟลอรินก็ถึงตัวได้แน่นอนครับเพราะว่าฮิวหมู่ครับ แล้วดูครับเข้าไปนี่มีดีเซิร์ตทอร์นาโดไม่เท่าไหร่ครับยังมีควิกแซนการ์ดครับคอยฮิวครับนี่ครับฮิว เอช พี ได้ด้วยตนเองครับตัวอย่างคาลีครับแล้ว skin ใหม่ด้วยครับ เกมนี้หยินอาจจะยืนลำบากครับแองเจล่าเองต้องมาเลี้ยงหยินนะครับส่วนผู้เล่นของเมียนมาบางส่วนนี้เข้าไปโซนเต่าแล้วประเทศไทย standby ตรงเต่าครับสามต่อหนึ่งครับฮายาทิ้งชาโดครับเช็คป่าครับแล้วโดนคาลีสับเข้าไปไม่มีแองเจล่าเล่นครับในบริเวณเต่าประเด็นตรงนี้มีคาลีเข้าไปด้านล่างและโดนอาร์ลอดฟาดไปนั่นแหละครับเมียนมาแล้วประเทศไทยเข้าไปโซนครับพูดแล้วเล่นเบลเบตไม่เจ็บปากครับคาลีเข้าไปโดนขัดจากอาร์ลอดของวันนี้น่าแล้วเรียบร้อยเป็นแล้วฮายาบุสะเก็บวาเลน่าไปได้แล้วคิวจากฮายาเก็บคาลี เสียไปสองครับเมียนมาแล้วเข้าไปลุยใส่เฟดลินหยินจะเข้าไปกลางอาเขตแล้วเป็นแอปไรเซอร์ของเฟดลินทำอะไรไม่ได้แล้วเป็น triple kill ฮายาบูซาอาร์ซอนเอ็กนาตี้บ้าข้างแล้วเป็นสี่ kill ตรงนี้ของฮายาบูซาครับอุ้ยแล้วอำมหิตจะมาหรือเปล่าครับอำมหิตของฮายาบูซาอาร์เอ็กนาตี้ จาก จี เอฟ ซี ครับซาเวตไปหนึ่งซิงเกิลครับประเทศไทย โอ้โหฮายาบุสะเอาจัดครับพุ่งเกินไปครับฮายาครับไม่ธรรมดาแล้วครับตอนนี้ครับเหมือนจะมีความหวั่นเกรงครับในฝั่งของเมียนมาเมียนมาต้องรีบฟาร์มสู้แล้วครับด้านบนล้อ late game คาลีครับก็ไปเคียวเวฟครับมีแองเจล่าครับคอยโซน มีเมลิซ่ายิงใส่ดรอบัตเตอร์ทาวเวอร์เลนบนไม่อยู่ด้านล่างเสียหยินรัวๆครับแล้วเทเลอร์จาก เอส เอ็น พี เคลียร์หยินออกไป โอ้โหเหลือจะเชื่ออะไรครับตอนนี้ครับประเทศไทยครับได้เสียงเฮมาก่อนเลยครับสิบต่อหนึ่งครับสามนาทีเท่านั้นสิบคิวแล้วเปิดด้านของโกเวฟอลินกดบูมเพื่อยื้อต่อเฟดลินเข้าไปลึกเกินโดนทาวเวอร์ยิงกดเข้าไปครับคาลีต้องสไลด์ออกมาครับ ผู้ต่อยใช้สเปซเลวิลก็ยิงไม่ทันนะเพราะว่าในฝั่งของประเทศไทยเนี่ยคือถอยกันตั้งแต่แรกเลยครับแล้วมีดอบัสเตอร์ครับหายาเปิดชาโดเข้าไปสับใส่ผู้เล่นของเมียนมาเกาะขาวมาช่วยไว้ครับคาลีรอดจากปาฏิหาริย์ครับผู้จานไปเล่นต่อด้วยครับแล้วโอแกสูครับมีแองเจล่าสิงใส่ไปอาร์ลอดเก็บตัวอย่างด้านของแองเจล่าน้ำผิวจากอาร์ลอดได้มาเพิ่มส่วนเป็นลินแอมเบเซอร์ได้มาสองเช่นเดียวกันโซโล่จาก วี พี อี ของเมียนมาหายาทิ้งชาโดเข้าไปสับต่อแต่หยินบอกของกลางอาณาเขตเล่นกับอาร์ดอนเอ็กนาตี้โจก อี อาร์ จาก สิบ เค โดนในอันติเมตสกิลของตัวเองครับแล้วเป็นฮายาบุสะเก็บตัวยังยินออกไป สิบสามต่อสามอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในฝั่งประเทศไทยครับโอ้โหยากเลยครับเมียนมาครับโดนต้นเกมหนักเกินไปครับ โอ้แล้วไปฝืนไฟตรงหลอดด้วยครับประเด็นคือเมียนมาเองอาจจะต้องการของก่อนเดี๋ยวไปเล่น team fight ในช่วงต้นเกมสู้กับประเทศไทยบ่อยๆแล้วไปเสียแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนครับ เสียเต่าเรียบร้อยครับอายาบุสะเคลียร์เต่าไปครับ
Ulti kullanıma hazır.
อาหลอดกดดันเมียนมายาวๆครับห้านาทีเท่านั้นครับดันยาวเลยครับประเทศไทยครับ ผู้เหมือนจะไม่อยาก late game ด้วยประเทศไทยครับ ขี่ Sandwalk มาเลยครับเทเลอร์ครับ รอดูว่าจะใช้ Sandstorm ในจังหวะสำคัญสำคัญได้หรือเปล่าครับตัวอย่างคาลีดครับ ultimate skill อย่าง Sandstorm ครับมี stun ครับ เข้าไปถึงตัวด้านหลังได้ดีมากครับ เมียนมาเดฟยาวๆครับส่วนฟิตลินเองต้องฟาร์มก่อนครับโซโล่ครับโจ๊กเองก็ต้อง
Ulti kullanıma hazır.
play safe ด้วยครับอีกพีเลนในฝั่งของเมียนมาไปโดนบ่อยครั้งเนี่ยทำให้คาลีเนี่ยอ่าทำให้คาลีเนี่ยเดินเกมได้ง่ายขึ้นครับแล้วไปเจอทางด้านของเมดิซ่าแล้วเฟนลินเข้าไปคอเกินไปหรือเปล่าตรงนี้แอปไลเซอร์ยังไม่ทำงานครับเกมแซกอยู่ครับจะเล่นกับเมดิซ่าโดนปิดด้านหลังครับและโดนสับเข้าไปแซนซอมไม่โดนครับหยินหลบได้ครับแอปไลเซอร์ด้านบนไม่สามารถที่เก็บตัวอย่างเมดิซ่าได้เมดิซ่ายิงใส่สวนสู้ใส่โอกัสสุแล้วจะเล่นต่อหรือเปล่ากันนี่เข้าไปแซนตอมใส่ดีเซอร์ทอร์โดครับประเทศไทยกับเมียนมาแล้วกลายเป็นไรจะล่าครับไปเก็บตัวอย่างคาลีครับ โอ้โหด้านบนเสียให้กับประเทศไทยเหมือนกันครับคาลีโดนอาร์ลอนกดไปด้านล่างโซโล่จาก วี บี เอ ของเมียนมาเมียนมาไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเมลิซ่ายิงใส่ดรอบัตเตอร์ครับสไลด์เข้าไปยิงกดยาวๆมีกิฟคอยช่วยฮิวไว้ฟอลิน support ได้ดีจริงครับฮายาเปิดชาโดเข้าไป wave นี้เดือดจริงๆฮายาเก็บเองอังจะล่าแล้วเป็นทางด้านของเป็นเดฟไม่ไหวแล้วกลายเป็นฮายาน้ำคิวเก็บเป็นลินออกไปอาร์ดรอนเอ็กซ์นัตตี้ ด้านล่างมันเดือดเกินไปครับในฝั่งของเด็กไทยครับแล้วเมลิซ่าครับไปกดด้านหลังใส่วาเลนครับไปยืน warp ในพุ่มไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับตอนนี้อู้อยู่ยากครับแล้วฮายามาเกิดแบบนี้เนี่ยเล่นค่อนข้างที่อันตรายมากครับเมียนมาครับ โดนแปะเงาไปทีไปทีหนึ่งนี่หายแน่นอนครับ โอ้สิ่งที่ทำได้ของเมียนมาคือต้องรอเดฟครับเพื่อที่จะให้คาลีครับเป็นตัว late game แล้วรอดูว่า damage ของคาลีช่วง late game เนี่ยจะพอใน team fight หรือเปล่าครับ หยินเองก็ลึกเกินไปครับนี่ครับอาร์ลอนกับหยินครับด้านล่างคาลีโดนอีกแล้วครับหูยหายาเกือบได้แล้วโดนแซนตอมอัดเข้าไปเสียคาลีให้กับคาลีคาลีเก็บคาลีคาลีแตกอยู่หน้าบ้านคาลีเดินขี่แซนวอลออกไปได้ครับ เลนบนอาร์ลอดเจอกับยินครับแล้วอาร์ลอดฟาดมาตันซีซีเก็บยินครับเฟสลินเข้าไปคอใส่จะเล่นกับอาร์ลอดเรจน่ามาโดนปาดไปนอสแลนด์ครับมีเลิฟเฟฟไอเจล่าหลังมีคาลีคีซึ่งด้านของแซนวอล์กมาพร้อมไอเจล่าเทรดเก็บตัวยังร่างของอาร์ลอดออกไป เลนบนยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ครับเจ็ดนาทีห้าต่อสิบเก้าเมียนมาก็เหมือนที่จะตีตื้นขึ้นมาครับอู้แล้วเฟสลินครับไปโดน damage ดีเซอร์ทอร์นาโดของเทเลอร์ครับจะเข้าไปคอครับรอใช้แอปเปิลไลเซอร์จากโซโล่เองก็ยังไม่ทันครับ โอ้สถานการณ์ที่เมียนมาต้องกลับมาให้ได้นะ อะไรนี่ธงเมียนมาอยู่ไหนครับธงเมียนมาครับเอาแล้วแสนตอมเข้าไปไม่โดนครับในฝั่งของประเทศไทยเฟสลินเข้าไปคอกับทางด้านของแสนตอมจากเวจิน่าเอฟไลเซอร์ฟาดไม่โดนเมซ่ายิงใส่โนบัตเตอร์กดโกเวแล้วเก็บหน้าของเฟสลินไปได้หายาเก็บเมซ่าแล้วเรียบร้อยกดดีเซอร์ทโดรับคิวจากฮายาบุซาเก็บแองเจล่าออกไปแปดนาทีห้าต่อยี่สิบสองเสียไปเมื่อเสียไปเยอะพอสมควรนะเมียนมาครับ โอ้หยินจะเข้าไปเอาครับแล้วโดนทันทีครับฮายาบุสามีชาโดหลบหยินได้ครับดูครับนี่ครับสลับเงาเล่นกับหน้าของเมียนมาหยินไม่น่าจะไหวครับไปเสียให้กับประเทศไทยครับฮายาบุสาเก็บหยินออกไป เดินเกมลำบากแล้วครับเมียนมาครับรอรับอย่างเดียวแล้วเกมบุกแบบเต็มระบบของประเทศไทยครับเฟสลินเข้ามาในการอาลีดกับวาลิจิน่าครับเปิดดอบัสเตอร์ยิงยาวๆครับดูครับโนบาระยิงอัดใส่เข้าไปแล้วมีเฟสลินเข้าไปก่อนแล้วเสียหายาก้าเล่นเกินไปครับฮายาบุสาครับคาลีเก็บหายาวไปได้กดสปีดแล้ววิวยิงสวนสู้ไม่มีอะไรเสียเทหมดหน้าตาครับเป็นแองเจล่าเก็บตัวยาเบซ่าไล่มาโดนอาร์ลอดปาดไปแล้วแฟลตเลสเบลเวทเทรดมาครับแล้วเป็นฟอร์ลินเก็บเราคาลีไปได้อาร์ลอดได้มาหนึ่งแล้วเป็นเฟสลินเก็บคาลีเอาไว้คาลีดล่วงไปแล้วครับเหลือเพียงแค่ตัวอย่างอาร์ลอดกับฟอร์ลินคอยซับเพื่อนให้แต่เลสเบลเวทไม่ได้เตาไว้เสียให้กับแองเจล่าของเมียนมา โอ้แองเจล่าครับผู้แองเจล่าบางระจันหรือเปล่าครับโคตรแรงครับในไฟที่ผ่านมาครับ อู้ได้ลืมตาอ้าปากกันอีกแล้วครับเมียนมาครับ โอ้โห กลับมากันอีกครั้งครับประเทศไทยครับโอ้ลึกเกินไปหรือเปล่าครับประเทศไทยครับด้านบนนี่มีคาลีครับทำเวฟรอครับว่าจะได้เห็น late game ของเมียนมาครับถ้ามาแบบนี้ครับ เล่นลึกเกินไปครับประเทศไทยครับเทียรีโทแล้วครับตัวอย่างเฟสลินครับ สถานการณ์เก้านาทีประเทศไทยเปิดรอเนี่ยโอ้แล้วเฟสลินเหมือนจะรู้ครับเข้าไปเจอบูเล่ของประเทศไทยเต็มไปหมดครับรอดูว่าจะเล่นไฟนี้ได้หรือเปล่าครับหลอดกำลังจะสตันต้องระวังครับแล้วมีดอบัสเตอร์วางดักไว้ครับยอมปล่อยหลอดได้กับประเทศไทยเมียนมาปิดด้านหลังมาเสียหรือเปล่าหยินเข้าไปขังใส่บูเล่ของประเทศไทยอยู่เดี๋ยวดูว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงครับหยินครับอยู่ด้านในครับแล้วเรียบร้อยครับฟอร์ลินฟอร์ลิน solo kill เก็บหยินออกไปได้ยังไม่ จบตรงนี้แน่นอนครับเมียนมาจะรอกันครับสี่คนตรงนี้ก็ต้องกันให้ได้ครับ โอ้ในการเข้าของหญิงคือรีบเกินไปเหมือนกันนะครับเมียนมาครับประเทศไทยโลจัดครับเกรฟครับจาก เอส เอ็น พี เคียวเวฟในเลนกลางครับ หัวใจเข้ามาได้ครับเจ็ดร้อยสี่คนดูครับหัวใจรัวๆครับใครที่เชียร์ไทยธงไทยครับรอดูว่าช็อตปิดเกมจะมีธงไทยดันขึ้นมาหรือเปล่าหรือจะเป็นธงเมียนมาที่เยอะกว่ากันเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงประเทศไทยไปพร้อมหลอดครับมีคาลีครับขี่แซนรอมมาพร้อมกับแซนวอลครับแล้วโดนหายาเข้าไปครับเฟสลินมีแองเจล่าสิงครับใช้ความเก่งๆนี้แล้วเป็นหายาเก็บตัวอย่างไม่เข้าไปได้แล้วฟิลมาของฟอร์ลินกดโบมาหายาน้ำคิวไปอาร์ลอดฟาดมาเก็บคาลีหลอดเกียร์เอาไว้เลนกลางแล้วเป็นทางด้านของน้ำคิวจากอาร์ลอดเก็บมาแองเจล่าแล้วคาลีเก็บอาร์ลอดไม่ได้เมลิซายิงอัดใส่จอบาเตอร์แล้วเมียนมายอมแพ้ครับเรียบร้อยแล้วเกมนี้เป็นชนะของมีอาชนะของประเทศไทยครับโอ้โห เมียนมาไปยอมแพ้ครับโอ้เกือบแล้ว โอ้โหเมียนมายอมแพ้เลย ไม่ไหวครับตึงเกิน โอ้โหเดือดเกินไปหรือเปล่า ไม่ไหว ไม่ไหวอ่ะตึงเกิน เออโอ้โหและเรียบร้อยเลยครับเป็นประเทศไทยครับที่ชนะไปครับสองต่อหนึ่งเกมครับเกือบแล้วครับแม่ชนะของเมียนประเทศไทยนะ <laughs> ฝากด้วยนะโอ้โหไม่ไหวครับเดือดเกินแล้วก็เป็นประเทศไทยที่ชนะไปในวันนี้ครับ